ดูหน้ามันดินิก้าตัวดำอ่ะ
I'm a reload.
มาแล้วเหรอ ไม่ทันไรอ่ะ
นี่ไงตรง
เสียใจวันนะโมไม่มา
มันไม่ค่อยตอบแชทอ่ะ
That's defensive that they do.
อุ้ยหลังเต็ม เลย
ไหนไหนไหน
โอ้โห โอ้โหหายละ
Hey, I'm reloading.
เออว่ะปืนลูกซองดีกว่ากูเชื่อมึงแล้ว
Careful.
ไปก่อนไปก่อน
มันขาดถุยใส่
โอ้ my please
Reloading.
อืมแตกแตกหมดแตกหมด
Reloading.
เออไอสัตว์มันควยไรเออโดนกูเอาปืนสะบัดหน้าไปทีนึงกูเสียเลยไปตั้งสิบเอชพีเลยนะเว้ยจากการที่โดนบอสแทงเมื่อกี้
Reloading.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวโอ้ยโอ้ยโดนขากถุยใส่โอ
อุ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วนมาไอ้อ้วนมาไอ้อ้วนมาไอ้อ้วนตายอ้วนตาย
โอ้ยโอ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
กลับมาก็ต้มมาม่าให้หน่อย
อะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
โหโหเป็นกองเลย
โหแม่ง เละเป็นหน้ากองเลย
อุ้ยมันมีอย่างเงี้ยต้องแบบ
เฮ้ยตรงนี้ไม่ เฮ้ยเอาลูกซองก่อนเลยเฮียเฮ้ยมึงมึงใครเนี่ย
อุ้ย ใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
มึงใครเนี่ย
Reload.
เฮ้ยไอ้อ้วง
Reload.
อะไรไอ้อะไรครับอ้วนเลยมึงนี่ไงทางนี้ทางนี้
ทางนี้เหรอ
อ่ะโหโมโมโมเตลไอ้เหี้ยโมเตล
โมเตลมาเตลเฮีย
โมเตลมาเตล
Reloading.
อยากดูพี่เบิร์ดอยากดูพี่เบิร์ดไอ้นี่ไงเนี่ยเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นรถคอนเสิร์ต
มาเตลไปดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ด
เนี่ยเนี่ยอันนี้เป็นรถคอนเสิร์ตไปเนี่ยกำลังแบบอยากดูพี่เบิร์ดอยากดูพี่เบิร์ดเนี่ย
ไหน เอออยากดูพี่เบิร์ดจังเลย
Hey, don't shoot the car.
พี่เบิร์ดธงชัย
เอ้ยด่านมึงนี่ว่า
ชิบหายเตรียมตัวรับแรงกระแทกเลยเฮีย
It's like toys.
เฮ้ยพี่พี่บวมพี่บวมโดน
ไอ้เนี่ย
นิก้าโดนนิก้าโดน
ถึงแล้ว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 
ไหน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 โอ้ยมึงร้องห่มร้องไห้แล้ว
โอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว ปาไฟอัดเลยมามา ข้างนอก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงมึงอย่าตายอย่าตายอย่าตาย
อ้าว เกือบตายแล้วเกือบตายแล้วไม่ไม่กูไม่ยอมตาย
Hey, it's a spitter! Reload.
โอ้ยเหี้ยตกใจ
รำคาญแล้วชิบหายเลยตัวร้องไห้
ไอ้กระโดดข้ามหัวกูไปเลย
Reloading.
แม่งตายแบบตายแล้วแบบข้ามหัวกูไปเลยอะแบบ
โอ้ยอุ้ยลุม
I believe I can fly
แม่งลุม แม่งลุมแบบมันลุมแดกกูอะ
Reloading.
มันลุมแดกกู
เฮ้ยอย่าอย่าไปเหยียบรถคันนี้ แม่งอันตราย เรียกซอมบี้มาตั้งเยอะ
นี่ไงนี่ไงมามามาเร็วเร็วมามามา
Reloading.
มาเข้ามาเร็วเร็ว
ไหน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 โอ้ย
ปิดขังเลยโรเซลโรเซลโรเซล
เฮีย โลเซล
Whispering Oaks!
เอ อ
We made it. The riders, coach.
รอกัน
Our only way is through the park.
กูมันสายบันไฟอยู่นี่
โอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
เอาพูดได้ไหม
เป็น กล้องตีนอะไรส้นตีนอะไรส้นตีนอะไร
Reloading.
มึงใช้ไปเลยเลขๆหน่อยแล้วกลับมาเติมกระสุนกัน
Nick? Nick, don't shoot me!
Reloading.
กลับมาเติมกระสุนกัน Reloading
Grabbing a pipe bomb.
Reloading Reloading Reloading
Throwing a pipe bomb.
แตกโอ้
Molotov.
ปูม
โอ้
ระเบิดเป็นโกโก้ครันช์เลยอะ
ศพปิวเลย
ดูดิ
Reloading.
I'll hold on to these pills.
เสียงอะไรวะ ตกใจหมดโอ้ยไอ้เหี้ยอ้าเสียงแล้วเสียงแล้ว
ระวัง เหี้ย อันตรายอย่าเข้าใกล้
เขียนกระโดดใส่เนาะ ตาย
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม้ไม้เบสบอลนี่จะมาเลย
Weapons over here.
อ้วกเหรออ้วกอยู่เหรออ้วกอยู่เหรอ เดี๋ยวช่วยตบหลังให้ แต่ตบแบบยิงนะ เออ
มึงนอนกิ้งเหรอ
เออ เออโอ้ กูโดน
เฮ้ยเสียงอะไร เสียงร้องไห้ละ
เอ้ยกินแล้วมีพลัง
เฮ้ย เสียงร้องไห้ละ
We got a boomer.
Molotov.
เอ้ยมึงจะร้องห่มร้องไห้เฮียอะไรนักหนาโอ้ยพี่อ้วน
คนที่เธอ คน ไอ ไอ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 เบน
ฮะ
Hey, can we stop make some kind of candy?
กูรู้แล้วว่าไอ้นนท์เหมือนใคร
Seriously.
ไอไอไอนนท์เหมือนไอไอกล่องปริศนาอะไอไอคนไอคนที่มันโดนอะโคตรเหมือนอะกูกูกูดูทุกคลิปอะไม่เหมือนเหมือนเหมือนที่ไหนอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้นนท์นนท์หลังหลังหลังมึง
เหมือนไอ ไอไอเหี้ยนนท์เหมือนจัดอะ ลอมพเนช อ่ะ
ใครนะใครนะ
All these signs are making me hungry.
เกาะไอคอนไอ ไอคอนที่มัน
กองปริศนา
กล่องปริศนาที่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 เป็น Valorant อะที่ไม่ใช่นี่นะที่ที่ไม่ใช่ไอคอน ที่ที่ที่แบบต้นฉบับอะที่ที่ที่เกี่ยวกับ Valorant อะ ไอ้เหี้ย
ไป
มึงมึงลองไปดูดิมึงมึงลองไปดูดิกูยังชอบเลยเหมือนเหมือนนนท์จัดอะไอแบบไอ้น้ำเสียงเหมือนน้ำเสียงเหมือนกันเนี่ยน้ำเสียงเหมือนกัน
เอาไปไหนแล้วอ่ะ เอาหายไปไหนกันนะ